สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพอๆกับช่องเขยหล่าคือเก่า
สบายดีป่ะลุง
แล้วก็น้องดำพี่น้องมื้อนี้เฮาก็
มันเฮาก็สิไปหาเห็ดเนาะป่ะลุง
ไปหาเห็ดพี่น้องไปหาเห็ดกับน้องดำสิมานหรือบ่มานพี่น้อง หลังจากฝนตกก็หลายมื้อแล้วเฮาก็เลยไปหาเบิ่ง
หลาย หลายมื้อเลยเนาะป่ะลุง
อ้าว พ่อเลยเฮ้ย เฮ็ดหยังอันนี้
จะ
จงจงใส่เห็ดกินบ่ได้อันนี้เนาะ
อ๋อเห็ดก้อนทาง
อยู่กันทางมันคือเป็นอันนี้
เห็ดก้อนทาง
บ่แม่นตัวจะไปจับ แม่นบ่
โมเมน
เนาะอยู่กันทางมัน
เห็ดก้อนทางมันต้องเป็น
เออมือสีมันก็สีส้มๆเนาะ
อ่า
อันนี้เห็ดพี่เบื่อ ไปหาจับ สิไปหาเห็ดพี่น้องจักสิได้บ่ได้บ่ได้ไปเฮิงเลย
บ่ได้ไปนาเลยเนาะป่ะลุง
แม่นบ่ฮู้ว่าเห็ดออกหรือบ่ออกอีกแต่ว่า สิลองไปหาเบิ่งหลังจากฝนตกมากะ หลายมื้อแล้วแหละวานซืนนี่ก็ตกวานนี่ก็ตกมื้อนี้จักสิตกบ่ตกเนาะ เฮาฮู้ว่าดินมันซุ่มเด้เฮาก็เลยสิไปหาเบิ่ง
เฮาก็ไปหาเบิ่งเนาะป่ะลุง
ไปเบิ่งไปชมพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ นี่แหละเข้าป่านี่แหละ ป่าแรกก็เข้าไปเลยป่านี้
ป่าเล็กเนาะป่ะลุง
เฮ้ยยังขาวๆเฮ้ย ยังบ่ฮอดป่าก็ขาวๆเลย
เออ ขาว
ขาวๆพี่น้องขาวๆ อ้าวเห็ดพี่น้อง
ๆ
จูมเลย
หาก็ได้ว่า
เห็ดยังเฮ้ยอันนี้
เด้นั่นขาวๆเด้นั่น
เอออันนั้นก็แม่นบ่ ปลาตัวเห็ดยังตัวบ่เฮ้ยนี่
จะ
แม่นอยู่เห็ดไข่
บ่แม่นเฮ็ดไข่บ่แม่น
เห็ดหน้าแตกเนาะอยู่บ้านเฮาน่าสิเห็ดหน้าแตก จูมโบ่แข็งขนาด หอมอย่าคือเห็ดไข่แต่ว่าเห็ดหน้าแตกจังไส
อืมให้หน้าแตก
เอาใส่ถุงเลย ใส่อันหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งเนาะป่ะลุง
ปาด เห็นอีกแล้วพี่น้อง เป็นดอกเป็นดอก เอาเฮ้ย
หาหามึงดิเนาะป่ะลุง
อ้าวพี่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 น้อง สองดอกเลยตัวนี้ ย่างกันเลย อ่าตัว เห็ดหน้าแตกพี่น้องเห็ดดินเห็ดดอนไปเอา เดี๋ยวจะพากันเข้าไปดอนนี่กับน้องดำ ยังบ่ฮอดดอนเลยนี่พี่น้องเห็นเลย หรือว่าสิมีเท่านี้บ่หรือว่าสิมี อยู่ป่าก็สิมีบ่หรือจังใดเนาะอันนี้เป็นแปลนเลย เห็ดหน้าแตกบ้านเขยหล่าเอิ้น แต่ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิเอิ้นเห็ดดินเห็ดหยังไป อ่ะ
จะไปเสร็จมาโอ้
เข้าป่าเลยบาดนี่ สิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยมานมาแล้วสี่ดอก
มีคนเสร็จมา
เห็นนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆสีเหลืองๆว่ามันแม่นเห็ดหยังเนาะ เออ เห็ดมันปูพี่น้อง อันนี้ก็กินได้ได้พี่น้องบ่แม่นว่ากินบ่ได้ได้นี่เห็ดมันปูเอาไปนะ แกงกินก็แซ่บทอดใส่ไข่ก็แซ่บแซ่บ บ้านเขยหล่าเอิ้นเห็ดมันปู ทอดใส่ไข่นี่โอ้ ขอไข่พี่น้องแซ่บคือหยังนี่ เดี๋ยวเราสิเก็บเอาไปทอด ดาวเฮ้ยมาเก็บเอาเห็ดมันปูนี่เฮ้ย
ไปเดี๋ยว
โอ้งามงามพี่น้องพุ่นนะ เขาเอิ้นเห็ดมันปู บ้านบ้านตัวเอิ้นเห็ดหยังเฮ้ย อยู่บ้านเฮาเอิ้นเห็ดมันปูเอาไปทอดใส่ไข่ก็แซ่บ หรือว่าเอาไปอัน แกงก็แซ่บ อ่ะ ให้น้องดำเก็บ พบสายสมทอกอีก เป็นผู้บ่าวเลยพี่น้องเลย
ฟังเพลงนะบัดนี้
เพลงอีก เอาไปทอดใส่ไข่นะแซ่บพี่น้องเห็ดอันนี้ เอิ้นเห็ดมันปูเนาะกินได้คันเขยหล่าว่าบ่ผิดได้ คันผิดก็ต้องขอโทษขออภัยแต่ว่าน่าสิเห็ดมันปูนั่นแหละนี่ เอาใส่ถุงก่อน ดอกกำลังงามเลย ล้างง่ายตัดตีนออกแล้วก็ แกงอ่อม ทอด โอ้ยคักปานยัง ไปไปหาอีก
เดี๋ยวแล้วนะลุง
ไปหาอีกพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกมาได้สองสามมื้อแล้ว เห็ดฮ้อนก็กำลังเริ่มสิเกิด เพื่อๆย่างไปย่างมาพ้อเห็ดปวกโอ้ย คักปานยังเนาะ
มาแล้ว
เดี๋ยวไปคือจะคือเห็ดพี่น้องนะ เห็ดหยังเห็ดหรือว่าใบไม้
เฮ็ดเฮ็ด
เห็ดหยัง
เฮ็ดเพิ่ง
แม่นบ่
ดึง
ใช่ เออ แม่นบ่เห็ดเผิ่งเฮ้ยเออเห็ดเผิ่งพี่น้อง อ่าอิหยังกิน หอยเด้อนี่เนาะ เห็ดเผิ่งดอกหนึ่ง อ่ะเก็บเล็กผสมหน่อยเพิ่นว่า มองละดอกสองดอก ไปทางใดเฮ้ยย่างไปทางใด ไป มองละดอกสองดอกพี่น้องป้าก็โหหกเดี๋ยวเขาจะออกไปทางเป็นแปลน เห็นอีกเยอะ โอ้ผลงานเขาก็ได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเลาะหาแหละมัน บ่มีเนาะ นั่นแหละผลงานเขา ปะวันนี้ไปเอางัวเขามาเฮาสิถือ แกงงัวพี่น้อง
ทำงานการไฟ
คันอยากปลูกเท่านี้ก็ได้อยู่ แต่ว่าปลูกดอกเอาเขาโลด มันได้ช่องออกมาใหม่ ตัวแก่แต่ปลูกเขาสิแก่ตัวนี้ แดดแดดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮา มีแต่แดดกับฝน ลม ครึ้มกับหายะ ส่วนหลายมีแต่แดด เนาะปะวุหรือบ่นี่ไปมา ปีนี้ข้าวนาโนนเฮาก็บ่อยากงาม ย้อนหญ้า ปีแล้วนี่งามงาม ปีนี้บ่ค่อยงามปานใด หญ้าหลาย ลุบเป็นลุบนะปีนี้ อันนี้หม้อง เฮาเทอันแกบใส่ แกบส่งเขาเจ้าสีข้าวเนาะ ผัดสูงขนาด หม้องบ่มีแกบผัด เตี้ย ขาดหน้าอยู่ก็บ่ไปทั่วกันเลยเนาะอยู่กองคือเก่า ปาดต่อ มาแก้ด้วย แก้มือเดียวแก้บ่ได้ แก้เฮาแก้มือเดียวเฮาแก้บ่ได้ หลังจากหาเห็ดแล้ว
เอาก็มาแกงเงินเขาหนึ่งไปนึง
เอางัวเข้าคอกเอางัวเข้าห่มพี่น้อง ไปไป ไปโลดเฮ้ยไปแก้โลด มา โอ้ย ของกันตะพืด เอากินไปนำ จูงไปนำพี่น้อง กินไปนำ แก้แล้วแล้วเฮ้ย แล้วเราไปได้แดดได้ดิ กินไว้กินไว้แดดแดด ไปไปไป เฮาสิจูงแม่เฒ่ามันเข้าก่อนโตกะย่างโตกะไลมา <laughs> ไว้ไว้ เอ้ยไปไล่มาผู้ แดดเปรี้ยงเปี้ยงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเป็นฮ้อนแดดเป็นแดด โอ้ย ไม่ใช่ฝนสิตกอีกมื้อแลงนี่ ความฮ้อนความแดดนี่ บ่น่าสิเหลือ น่าสิตกอีกแน่นอนพี่น้องฝนเนาะ เพราะว่าลมก็บ่มี ตอนนี้น้องดำผู้ ถ้าน้องดำก่อนน้องดำไปไล่งัวอยู่กับเถียงกับเจ๊ดำ แบ่ก็อยากมาหานำบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ตัวสิปิดบ่ เอาเฮาเข้าไปผูกท่าซะพี่น้อง มาแล้วก็สิพู้นแหละ พากันไปแว่ต้นมักสีดาพู้นแหล้วมันมักกินมักสีดาสุก พู้ ไปเลยครับพากันแว่แหล้ว นั่นควายเตรียมหมอหรือว่ากล้าเข้าไป ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ น่าน่า กด Subscribe ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าพี่น้องไปแล้วพ้อกันคลิปหน้า สบายดี